สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึงเวลาที่เราจะจับฉลากแล้วนะคะ ก็ซื้อทุเรียน หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้หนึ่งสิทธิ์นะคะ ทั้งหมดวันนี้มี สองร้อยห้าสิบเจ็ด สิทธิ์นะคะ ที่มีสิทธิ์แลกซื้อ เอ้ยไม่ใช่ มีสิทธิ์จับฉลากสักปากฟรีนะคะ เรามาดูว่าใครได้บ้าง ได้ทั้งหมด สาม คนนะคะ แต่เนทบอกก่อนว่า คนที่สั่งซื้อต้องเป็นผู้คนผู้เอ่อคนคนนั้นนะคะ จะไม่มีการมอบสิทธิ์ให้กับคนอื่นได้ เช่นยกตัวอย่างสมมุติแนทได้แนทจะมอบสิทธิ์ให้น้องนุกไม่ได้ ต้องเป็นคน ต้องเป็นสิทธิ์คนที่ผู้ซื้อกับแนทเองคนนั้นถึงจะได้สิทธิ์ไปนะคะ ในกรณีที่แบบอุ้ยพี่ไม่อยากสักอ่ะอุ้ยพี่ น้องเออพี่แนทหนูไม่อยากสักหนูเอาสิทธิ์นี้ให้แม่ได้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการสละสิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็รอบนี้จะจับได้ทั้งหมดสามคนนะคะ ส่งเสริมการขายของทุเรียนนะคะ โดยคุณหญิงบิวตี้นะคะ คือน้องแนนเองค่ะ น้องแนนก็จะมอบสิทธิ์รางวัลการสักปากฟรีให้กับลูกค้านะคะ มาลุ้นกันว่าได้ว่ามีใครได้บ้างจะจับแล้วนะคะ เฮ้ย ตื่นเต้นนี่นะคะ คนแรก เอาเอาเอาวางนี่นี่ ขออัดวิดีโอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวนะพูดผิดผิดถูกถูก เดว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  ว้ายคนแรกพี่ปูได้นะคะ พี่ปู พี่ปูคนนี้สั่งทุเรียนเยอะมาก คือสั่งที่แบบเจ็ดพันหมื่นหนึ่ง แล้วเขาเป็นลูกค้าดีเด่นเลย เพียง พี่ปูคะมาสักปากฟรีนะคะ ภายในเดือนมิถุนายนเท่านั้นนะคะ ว่างวันไหนแนะนำว่าให้ทักมาหาแนทแนทจะส่งตารางคิวของน้องแนนให้นะคะว่า เออมีวันไหนว่างวันเวลาไหนว่างนะคะได้ได้สักปากฟรีค่ะหนึ่งจุ๊บ แล้วที่สองเพียงขอให้ได้ขอให้โดนนะคะทุกคน เฮ้ย พี่หนิง คนนี้ก็ซื้อเยอะพี่หนิงค่ะยินดีด้วย โอ้ยดีใจเจ้าเจ้าขุนเจ้าขุนตะโกนเห็นนะเสียงดังนะคะ พี่หนิงคะพี่หนิงรู้สึกสักปากไปแล้วแล้วทำคิ้วไปแล้ว แต่พี่หนิงเสสละสิทธิ์ให้ใครไม่ได้นะคะ พี่หนิงก็มาเติมปากฟรีกับน้องแนนนะคะ ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ
นะทำอะไรตกใจ
เอ้ยจับฉลากแล้วค่ะ คนต่อไป เฮ้ย
เขาตกใจนะนะเมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยวก่อนสิฉันกำลังอัดวิดีโอ
ไม่ เมื่อกี้ที่กรีดกรีดนี่คือลูกค้าได้
เออ
ใคร
พี่ปูกับพี่หนิงสองคนละคนสุดท้าย
อ้า กูสักคิ้วอยู่กูตกใจ
อุ้ยพี่หนิง เดี๋ยวก่อน อันนี้พี่หนิงซ้ำนะคะ พี่หนิงได้ไปแล้วจับใหม่
พี่หนิงกี่สิทธิ์อ่ะ
พี่หนิงทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสิทธิ์ยี่สิบสองสิทธิ์แล้วก็มีล่าสุดด้วย
โอ้ย
พี่แนทไม่ได้เขียนเพิ่ม
เอ็น
พี่แหวน
พี่แหวน
พี่แหวนได้ค่ะ แนนอ่ะบอกหน่อยนะคะบอกหน่อยค่ะ
ไม่เอาเขาซอม
เอาโซมก็ไม่สวยสู้ฉันไม่ได้สิอ่ะบอกเขาซิว่า
บอกว่า
สิทธิ์สามสิทธิ์นี้ที่ได้ต้องทำต้องยังไงอะไรก็มีพี่แหวนหนึ่งนะคะพี่หนิงแล้วก็พี่ปูค่ะ
มีใครบ้างอ่ะ อ๋อสามสิบนี้นะคะทักมาหาพี่แนทเลยพอเฟซน้องแนนปิวอยู่นะทักมาเอ่อใช้การสักปากฟรีสามสิบนี้นะคะเพราะว่าคุณร่วม
ซื้อทุเรียน
ซื้อเอ่อ จับจุ๊บจับแจกจุ๊บนะคะสาม
สามรางวัลค่ะแล้วก็
อ่า
เดือนหน้านะคะโปรทุเรียน
มิถุนานะนัทมิถุนาภายในเดือนมิถุนาไปสักคิ้วก่อน
อ่า โปรหน้านะไอโปรเดือนหน้านะใครจองสักปากไอจองสักปากสักคิ้วน้องแนนมีทุเรียนกวนแถมนะคะคุณพ่อทำมาให้รอบนี้นะไม่ได้ขายนะน้องแนนขอเหมาหมดเลยก็จะเอาไว้แถมลูกค้าที่มา ที่มาสักจองจองสักปากสักคิ้วมันเป็นโปรของเดือนมิถุนาใช่มิถุนายน มีทั้งหมดนี่ประมาณน่าจะหกโล หรือห้าโลเนี่ยนี่ อร่อยมากเดี๋ยวแนทขอเวลาก่อนนะตอนนี้ยังไม่มีเวลาซีนหรือว่าแพ็คแพ็กเกจเลยขอบคุณนะคะแล้วก็ดีใจกับทุกสามคนที่ได้สิทธิ์นี้ด้วยนะคะขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็ใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนน้องแนนนะคะเอ่อไปรบกวน add เฟซรับเฟซเอ่อ add เฟซรับเอ่อ add เฟซไปหาน้องแนนนะคะเพราะตอนนี้เฟซเก่าน้องแนนที่ใช้งานอยู่โดนแฮกเกอร์นะคะตอนนี้ก็พยายามกู้ข้อมูลอยู่นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่อุดหนุนทุเรียนแนทในปีนี้นะคะตอนนี้ทุเรียนอร่อยมากนะคะใครอยากกินสั่งนะคะเดี๋ยวแนทไปส่งขอบคุณค่ะ